สวัสดีเพื่อนๆวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องวิธีฝึกความคิดให้มีตรรกะและวิจารณญาณนะเรื่องนี้สำคัญมากๆเพราะมันช่วยให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้นไม่โดนใครหลอกง่ายๆตรรกะเนี่ยมันคือการคิดอย่างมีเหตุผลเชื่อมโยงข้อมูลต่างๆอย่างเป็นระบบเพื่อให้ได้ข้อสรุปที่สมเหตุสมผลลองนึกภาพเหมือนต่อจิ๊กซอว์เราต้องหาชิ้นส่วนที่ใช่มาต่อกันให้ลงตัว วิธีง่ายๆที่จะเริ่มฝึกคือการตั้งคำถามกับทุกสิ่งที่เราเจอไม่ว่าจะเป็นข่าวที่อ่านโฆษณาที่ดูหรือแม้แต่คำพูดของเพื่อนถามตัวเองว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นมีหลักฐานอะไรสนับสนุน การตั้งคำถามจะช่วยให้เราไม่เชื่ออะไรง่ายๆและกระตุ้นให้เราหาข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อยืนยันความถูกต้อง พอเราได้ข้อมูลมาแล้วอย่าเพิ่งรีบเชื่อให้ลองวิเคราะห์ดูหลายๆมุมมองลองคิดว่าถ้าเราเป็นคนอื่นเราจะมองเรื่องนี้ยังไงมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้าง การวิเคราะห์ข้อมูลอย่างรอบด้านจะช่วยให้เราเห็นภาพรวมที่ชัดเจนขึ้นและหลีกเลี่ยงการตัดสินใจที่ผิดพลาด ลองหาโจทย์ปัญหาต่างๆมาฝึกแก้ดูอาจจะเป็นเกมไขปริศนาหรือปัญหาในชีวิตประจำวันก็ได้พยายามคิดหาทางออกหลายๆทางแล้วเลือกวิธีที่ดีที่สุด การฝึกแก้ปัญหาจะช่วยให้เราคิดอย่างเป็นระบบและมีความคิดสร้างสรรค์ในการหาทางออก การอ่านหนังสือและบทความที่เกี่ยวกับการคิดเชิงวิพากษ์หรือตรรกะจะช่วยให้เราเข้าใจหลักการต่างๆได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นลองหาหนังสือที่น่าสนใจมาอ่านดูนะ นอกจากนี้การอ่านข่าวสารจากแหล่งที่น่าเชื่อถือก็จะช่วยให้เราได้รับข้อมูลที่ถูกต้องและเป็นประโยชน์ การฝึกความคิดให้มีตรรกะและวิจารณญาณต้องใช้เวลาและความอดทนแต่ผลลัพธ์ที่ได้คุ้มค่าแน่นอนเพราะมันจะช่วยให้เราเป็นคนที่มีเหตุผลตัดสินใจได้ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตมากขึ้นสู้ๆนะเพื่อนๆ